โอ้ วันนี้วอร์มเครื่องเจ้าขาวเด้อ ไม่ได้ขี่เขานานมาก เห็นเก่าๆ อย่างนี้ก็เก๋งเด้อนี่ ซีวิกก็ซีวิกนะ แซงมันไม่ได้ก็แล้วกันเลย เห็นมันเก่าๆ อย่างเงี้ย ซีวิกอย่าหวังจะแซงมันนะ เห็นก็ฝุ่นมันนะ แต่คนขับต้องใจถึงนะ ถ้าได้ยินเสียงน็อตดิ้น อย่าไปใจสั่นหวั่นไหวนะ เครื่องมัน 2,000 ซีซีก่อนนะเอ้ย เห็นอย่างนี้อัพมา 70,000 นะนี่ ถ้าไม่มี 70,000 ไม่ได้ขี่นะนี่ เจ้าขาวเทอร์โบนี่ คราวแล้วเพิ่นให้ 605 งวดหน้าให้ 460 เด้อ รางวัลที่ 1 เด้อ ขอบันทึกไว้ครับ